อุภโตภัฏฐชาดก ชาดกว่าด้วยเหตุเพราะเห็นแก่ตัว ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่หน้าพระวิหารเวฬุวัน เย็นวันหนึ่งในโรงธรรมสภา เหล่าภิกษุพุทธสาวกได้สนทนากันว่า ขอนไม้ที่ไหม้ไฟทั้งหัวทั้งท้าย และยังเปื้อนคูถสกปรกอีก ช่างไร้ประโยชน์ อยู่ในป่าก็เกะกะ ครั้นจะเอามาทำเครื่องไม้เครื่องใช้สอยตามบ้านก็ไม่ได้ พระเทวทัต ก็ฉันนั้นเหมือนกัน บวชแล้วในศาสนาที่มีธรรมสอนเรื่องการพ้น อุตส่าห์สละโภคทรัพย์ทั้งหลายออกบวช แต่ก็ไม่ได้ปฏิบัติกิจแห่งสมณะให้สมบูรณ์ บวชไปก็ไม่เกิดประโยชน์ พลาดประโยชน์ทั้งสองด้าน เมื่อพระศาสดาเสด็จมาได้ทรงสดับเรื่องราวที่เหล่าพระภิกษุสนทนากัน พระองค์จึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้น ที่เทวทัตพลาดจากประโยชน์ทั้งสองด้าน แม้ในอดีตก็เช่นกัน แล้วพระองค์จึงทรงนำเอาเรื่องราวในอดีตมาตรัสพระธรรมเทศนาดังนี้ ในอดีตกาลครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสี มีบึงน้ำใหญ่อันใสสะอาดนอกพระนคร ที่เปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่หล่อเลี้ยงร่างกาย และแทบทุกคนในพระนคร ได้อาศัยน้ำในบึงใหญ่นี้ ทั้งดื่มกินทั้งใช้สอยและประกอบการเกษตร ไม่เพียงแต่มนุษย์เท่านั้น บรรดาสัตว์ทั้งหลายก็ได้อาศัยแหล่งน้ำนี้ด้วย ในทุกวันจะมีชาวบ้านมาหาปลา มาดักลอบ มาตกเบ็ด มาหว่านแห บางคนก็ตกปลาอยู่ใต้ต้นไม้ริมตลิ่ง แล้วแต่ความเหมาะสม และเครื่องมือที่จะอำนวย จับปลาได้ก็พูดคุยกันไป ใครจับได้ก็แบ่งกันไป เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ในวันหนึ่ง เป็นฤดูฝน หลังจากที่ฝนหยุดตกได้ ก็มีพรานเบ็ดสองพ่อลูก จากหมู่บ้านที่อยู่ใกล้เคียงกับบึง พากันมาเลือกทำเลที่ห่างไกลผู้คน แล้วก็นั่งตกปลา พอผู้เป็นพ่อคล้องเหยื่อเสร็จ ก็เหวี่ยงสายเบ็ดลงไปในน้ำสุดแรงเกิด หวังจะให้เบ็ดไปไกลที่สุด แต่บังเอิญว่าเบ็ดนั้นไปเกี่ยวติดตอไม้ใต้น้ำ ผ่านไปสักครู่ ก็ลองกระตุกเบ็ด ปรากฏว่า หนักมากดึงไม่ขึ้น ก็คิดว่าเบ็ดคงจะเกี่ยวได้ปลาตัวใหญ่แน่ๆ ครั้นจะเรียกเพื่อนฝูงที่หาปลาในละแวกนั้นมาช่วยดึงเบ็ด ก็เกรงว่าจะต้องเสียส่วนแบ่งคนอื่นไปอีก จึงบอกกับลูกชายซึ่งอยู่ในวัยหนุ่มแรกรุ่นว่า เจ้าจงกลับบ้านไปบอกให้แม่มาช่วยพ่อดึงสายเบ็ดนั้น แต่ก่อนที่จะออกจากบ้านมา ให้แม่เจ้าหาเรื่องทะเลาะกับเพื่อนบ้าน ในละแวกใกล้เคียงด้วย ไม่ต้องเป็นญาติดีกับใคร ไม่งั้นเราจะต้องแบ่งปลาตัวใหญ่ให้คนพวกนั้น ลูกชายก็รับคำแล้วรีบเดินกลับบ้าน เมื่อลูกชายเดินกลับไปแล้ว ชายผู้เป็นพ่อก็ยังพยายามจะดึงเบ็ดขึ้นมา แต่ดึงยังไงก็ดึงไม่ขึ้น จึงคิดว่าควรจะดำน้ำลงไปดูปลาใต้น้ำว่าตัวใหญ่แค่ไหน เขาคิดอย่างเดียวว่า ใต้น้ำนั้นคือปลาเท่านั้น ไม่ได้คิดเฉลียวใจเลยว่าจะเป็นสิ่งอื่นได้เลย แล้วเขาก็ถอดเสื้อผ้ากองไว้ใต้ต้นไม้ เล็งจุดที่เบ็ดของเขาเกี่ยวติดอยู่ แล้วกระโดดพุ่งลงไปในน้ำอย่างแรง หน้าจึงไปกระแทกเข้ากับตอไม้ใต้น้ำอย่างจัง พอตะเกียกตะกายโผล่พ้นน้ำขึ้นมาได้ ก็เอามือคลุมเบ้าตาทั้งสองข้างที่มีเลือดไหลโชก ทุลักทุเลขึ้นมาจากน้ำ คลำทางมาหาเสื้อผ้าที่ถอดกองไว้ ปรากฏว่าถูกคนขโมยไปเสียอีก ฝ่ายภรรยาของพรานเบ็ดนั้น เมื่อลูกชายนำข้อความมาบอก นางก็เข้าใจและรีบทำตามทันที นางรีบไปเอาสีดำจากถ่านมาทารอบดวงตาข้างหนึ่งให้เป็นวง ตัดเอาใบไม้ใหญ่ๆมาทัดหูข้างหนึ่ง แล้วก็อุ้มลูกหมาใส่สะเอวเหมือนอุ้มลูก แล้วเดินออกจากบ้านไป แต่นางไม่ได้ไปที่บึงน้ำใหญ่ทันที นางเดินเตะไปทั้งหัวบ้านท้ายบ้านให้คนอื่นเห็น เมื่อเพื่อนบ้านเห็นนางในสภาพนั้น ก็ทักว่า เจ้าเป็นอะไรไป เป็นบ้าไปแล้วหรือ ทำไมถึงทาตาดำข้างหนึ่ง ทำไมถึงทัดหูด้วยใบไม้ใหญ่ข้างหนึ่ง ทำไมจึงอุ้มลูกหมาใส่สะเอว ซึ่งพอมีคนทักแบบนี้ ก็เข้าทางนาง นางจึงชวนทะเลาะเอะอะเสียงดัง ชี้หน้าด่าคนที่มาถาม แล้วก็รีบรวดรัดตัดตอนว่า เราไม่ได้บ้า เจ้าบอกว่าเราบ้าแบบนี้ เราจะพาเจ้าไปหานายหมู่บ้าน เสียค่าปรับให้เข็ด เมื่อหญิงทั้งคู่ไปถึงบ้านนายหมู่บ้าน พร้อมๆกับคนอื่นในละแวกนั้น ที่ตามไปดูเหตุการณ์ เมื่อนายหมู่บ้านได้พิเคราะห์ข้อพิพาทของหญิงแล้ว ตัดสินว่าหญิงภรรยาของพรานเบ็ดนั้นนั่นแหละที่ผิด เพราะเป็นผู้ชวนทะเลาะ คนอื่นเพียงแต่ทักถามเท่านั้น นายหมู่บ้านจึงตัดสินให้นางเสียเงินค่าปรับเป็นเงิน8 กหาปณะ ชาวบ้านที่ตามมาดูต่างก็พากันเร่งรัดให้นางจ่ายค่าปรับ เมื่อนางไม่มีเงิน คนเหล่านั้นก็พากันเฆี่ยนนาง รุกขเทวดาที่สถิตอยู่บนต้นไม้ใหญ่ริมบึง ผู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดมาตั้งแต่ต้น รำพึงว่า เจ้าพรานเบ็ดเอ๋ย ความงกความใจแคบของเจ้านั้น มีแต่เสียกับเสีย ดูเอาเถอะ เจ้าพลาดหมดทุกทาง ทั้งในน้ำทั้งบนบก ตาของเจ้าก็บอด เสื้อผ้าของเจ้าก็หาย ภรรยาของเจ้าก็ทะเลาะกับเพื่อนบ้าน ทั้งเสียเพื่อนเสียเงินและเจ็บตัว เมื่อจบเทศนาธรรมแล้ว พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่า พรานเบ็ดในครั้งนั้น ได้มาเป็นพระเทวทัตในบัดนี้ ส่วนรุกขเทวดาที่เห็นเหตุการณ์นั้นคือเราตถาคต ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ